สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์นะคะของอินสตาแกรมนะคะผ่านเว็บไซต์แค MM ่เมมขีดีเนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอื่อๆอีกมากมายนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะพาไปดูวิธีการสมัครสมาชิกนะคะให้เรากดไปที่สมัครสมาชิกที่ด้านบนนั่นเลยนะคะพอเจอหน้านี้นะคะเรากอกรายละเอียดตามนี้นะคะพอกอกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้เด็ดขาดนะคะต้องอย่าลืมเลยนะคะแล้วกดทําการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน G ีเมลนะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ <S <S ข้งเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทําการลงชื่อเข้าใช้งานเลยะค่ะแล้วเราก็ไปเลือกที่หน้าคําสั่งซื้อใหม่นะคะตรงนี้จะต้องอยู่ที่หน้าคําสั่งซื้อใหม่นะคะ แล้วก็เราจะเลือกเป็นบริการ Instagram นะคะแล้วก็บริการค่ะเราจะเลือกเป็นบริการยอดไลค์นะคะเป็น4ี่เก้าสามหนึ่งนะคะตัวนี้เลยค่ะตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะอ่านตรงนี้รายละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่หน้าไอจตัวเองนะคะแล้วก็เลือกโพสที่เราจะทําการเพิ่มยอดนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยสองนะคะเราจะทําการเพิ่มยอดไลค์โพสนี้เลยนะคะแล้วก็ทําการคัดลอกลิงก์ค่ะแล้วนํามาวางที่ช่องลิงก์ค่ะปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะค่าบริการนะคะเพียง ยังไม่ถึงบาทเลยนะคะคือถูกมากๆเลยค่ะแล้วก็กดทกําการสั่งซื้อเลยค่ะพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคําสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทั้งแถบบสายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด5ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก,กดยืนยันนะคะมันก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอ่างปะะเปาวเหรียค่ะแล้วก็จะเป็นชิลเพค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาดูป,ประวัติการสั่งซื้อนะคะทังแถบ้ายมือเลยค่ะนี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็น รายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาคะ่ะสถานะขึ้นรอดําเนินการนะคะตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไปใช้เวลาที่จํานวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือย,ดยอยดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะเลือกทางแถบ้ายมือนี้นะคะ <outro> การแนะนําเพื่อนนะคะ <asz> <ๆ>คือการเป็นการช่องทางการหารายได้ Red นะคะ นี่นะคะแล้วก็ให้เรานําคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนํานะคะอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นตนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะตรวจช่วยเหลือนะ,ะน,นะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะแล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถ กดที่ตรงนี Gram ้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกได้เลยนะคะจะติดต่อผ่านไลน์แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะนี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติดต่อแอดมิน่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของไอจีนะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะตอนนี้นะคะยอด กดไลค์นะคะของเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ